สาระเร็ว channel สวัสดีครับ วันนี้ช่องสาระเร็วนะครับ เราจะมาวิเคราะห์วิจัยนาฬิกานะครับ ว่าที่มีอยู่ตามท้องตลาดเนี่ย ใช้วัสดุทำมาจากอะไรดีไม่ดีอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชมกันเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นยี่ห้อ CHENXI เซนไซอะไรเนี่ยแหละนะครับเป็นนาฬิกาจีนนะครับ เห็นได้ตามท้องตลาดทั่วไปเนาะอันนี้ก็เรียกชื่อผิดก็ขออภัยนะครับ ไม่มีเชื้อจีนเนาะ โอเค ตัวนี้นะครับเป็นระบบควอตนะ ควอตนะ ระบบฐานนะครับ ดูสภาพภายนอกนะครับ ก็ดูดีสวยงามนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกดูว่านาฬิกาจีน นาฬิกาแฟชั่นที่ขายตามท้องตลาด ดีไม่ดียังไงนะครับ ดูภายนอกก็สวยงามนะครับ ระบบเขาก็มีวันที่สัปดาห์นะครับ ดีไซน์ก็สวยงามดีเนาะ อันนี้เป็นกระจกแท้นะครับ กระจกอย่างดีนะ บางทีเราเคยเห็นโฆษณานะตาม สื่อต่างๆ สามารถเอา สว่านมาเจาะเอานู่นเอานี่มาเคาะเอาไฟมาจุด กระจกมันทำได้หมดครับ ไม่มีปัญหานะครับ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรก็เหมือนกันครับ อันนี้นะโอเค สำหรับต่อมาเป็นสายนะครับ ตัวนี้นะครับสายถือว่าเป็นสายอย่างดีนะ สายเป็นสแตนเลสนะครับถึงแม้ว่างานเขาจะไม่ใช่สแตนเลสที่เนื้อดีนักนะครับ แต่ก็ถือว่าใช้ได้นะ ข้อพับก็เป็นข้อพับ แบบล็อกอย่างดีนะครับ อันนี้ถือว่าผ่านเลยทีเดียวเนาะ สำหรับตัวเรือนนะครับ ตัวเรือนนี้นาฬิกาจีนส่วนมากเลยนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นตะกั่ว ชุบโรเดียมอย่างที่เห็นนะครับ ซื้อมาใหม่ๆก็จะเงางามเนาะเงางาม สวยงาม แต่ถ้าใส่ไปสักพักเราก็จะเห็นละ เห็นนะครับ สภาพ เริ่มมีอาการผุก่อนนะครับผุก่อนไป เดี๋ยวเราจะมาดูเครื่องเนาะ จุดอ่อนของนาฬิกาจีนโดยมากเลยก็จะเขาจะลด ต้นทุนนะครับ ก็คือใช้พวกนี้นะฮะ พวกวัสดุที่เป็นตะกั่วชุบนะฮะ อันนี้ก็ น่าเสียดายนะครับ ดูฝาหลังนิดนึง ฝาหลังเขาก็จะเขียนว่าอะไรมั่ง Stainless steel back นะครับ stainless steel back ถ้าเราอ่านว่ามีคำว่า back อยู่ด้านหลังก็รู้ไปเลยนะครับ ไม่ใช่สแตนเลส 100%นะ เป็นตัวชุบมานะครับ water resistant นะครับกันน้ำนะครับ อันนี้ก็กันน้ำจริงนะครับ เพราะว่า แกะออกมาก็จะเห็นว่ามียาง กันน้ำอยู่นะฮะ สำหรับเครื่องนะ เครื่องเขาก็เป็นเครื่องจีนตัวนี้นะครับ สำหรับเครื่องตัวนี้นะจะพบเห็นได้ทั่วไปตามนาฬิกาจีนทั่วไปเลยนาฬิกาแฟชั่น นะครับ แต่เราจะไม่พบเห็นในนาฬิกาพวกกาซิโอพวก แบรนด์แฟชั่นแบรนด์เคาน์เตอร์แบรนด์ต่างๆ จะไม่ใช้นาฬิกาเครื่องแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นเครื่องแบบนี้แสดงว่า เป็นนาฬิกาที่เกรดต่ำพอสมควรนะ อันนี้ก็เอามาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ มาวิเคราะห์กันเนาะสำหรับนาฬิกาจีนนะตัวนี้ ยี่ห้อ CHENXI นะครับ ประมาณนั้นเนาะก็ ซื้อมาใช้งานนะ ถ้าไม่ได้คิดอะไรมากก็พอใช้ได้นะครับกันน้ำล้างไม้ล้างมือได้เนาะ กระจกเป็นกระจกนะสำหรับการเดินของเครื่องเขานี่ก็โอเคเสถียรไม่มีปัญหาอะไรนะ กันน้ำไม่ล้างไม้ล้างมือ ข้อเสียก็คืออย่างเงี้ยครับ 1ใช้ไปนานๆเครื่องก็จะผุ2บางท่านใส่ไปจะแพ้โลหะนะครับเพราะตัวนี้ ใส่ไปบางคนก็จะแพ้นะแขนขึ้นเป็นตุ่มคันเลยทีเดียวนะพวกนี้ อันนี้ก็ระมัดระวังนะครับสำหรับคนที่จะตัดสินใจซื้อถ้ามีอาการแพ้ พวกโลหะพวกนี้ก็ไม่แนะนำนะครับอันนี้ก็เอามาทุกท่านได้ชมนะและพิจารณาดูว่าดีไม่ดีอย่างไรนะครับ ลองพิจารณาดูนะราคา 200-300 400 ประมาณนี้ไม่เกิน500นะ ถ้าซื้อมาเกิน400แอดก็ว่าแพงนะครับอันนี้วิเคราะห์ให้เลยนะตัวนี้เนาะครับ ประมาณสัก199ไม่เกิน300ถือว่าโอเคราคาพอไปได้นะ ไม่ถือว่าน่าเกลียดนะครับถ้าเกิน400ขึ้นไปแอดก็ว่าแพงนะ ทำไมแอดถึงกล้า วิเคราะห์อย่างนี้นะครับ พอแอดทำนาฬิกามานี่ประมาณสัก20 ปีแล้วล่ะเนาะ นาฬิกาผ่านมือมาเป็นแสนๆตัวนะครับ แอดขายนาฬิกามือสองนะซ่อมนาฬิกาขายนะครับก็ผ่านมาทุกแบบนะครับ อันนี้ก็ลองพิจารณาดูเนาะใช้วิจารณญาณในการ เลือกซื้อเลือกใช้ดูนะถ้าเห็นว่าโอเคบางคนซื้อมาแล้วไม่ได้คิดอะไรมากก็ ดีไซน์สวยงามก็ซื้อไปนะครับ พบกันใหม่นะคลิปหน้ากับสาระเร็ว channel นะก็ลองดูนะครับว่าแอดจะมีนาฬิกาแบบไหนมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับวันนี้ไปแล้วครับ ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์นะกดแชร์กด Subscribe ด้วย